มี
เฮ้ย
ทำไรอ่ะ
ลูก เอ้ยหนูกลับมาแล้วเหรอ
ใช่ คุณลุงเขา
เออ
ออกค่าตั๋วเครื่องบินด่วนมาให้อ่ะ
หนูโตแล้วเหรอลูก
อยู่ปหนึ่งแล้ว
เอ้ย
เพราะว่าหนูมีสาวด้วยนั่นอ่ะ
มีสาวแล้วโอ้ยใครยิงลูกนี้นี่ อืมคิดถึงจังเลย
มีทำไรอ่ะ
หนูทำอะไรอ๋อดูป้าค่ะดูป้าอยู่แต่ป้าเรา
อ๋อดูป้าเหรอ
อืมป้าซ้อม
ไอ้สมเพศไอ้เด็กเหี้ย
อ้าลุง ไอ้
สมโพธิ
อย่าทำลูกหนู
ไอ้ลุงกูลุง กูลุง
อย่าทำลูกหนู
โอ๊
โอ้
ย กูตาย
ลูกหนูลูกหนูเอง
ไอ้จะทำน้องไอ้
อุ้ยใครลงไปตีวะ
ไอ้เนี่ยกูเพื่อนมึงนะเนี่ยไอ้มีช่วยด้วย
เฮ้ย ใครทำลูกหนูวะ
กูตาย
อย่าทำลูกลูก
อย่าทำมีอย่าทำมี
หน้าเหมือนแม่เลย
อย่าทำมีอ่ะ
เขาเขาเริ่มยังอะนะ
ใครรู้เจอสวนไปหลายดอกนะเมื่อกี้
เออหนูเจอปากฉลามสวนสนามไปเชี่ยว หนูไม่ค่อยหงุดหงิดเลย
ไอ้ไอ้ลุงลุง
ตาตั้มไม่ปล่อยเลยนะตาตั้ม มาลูกมาเราไปเล่นตรงนู้นกันเดี๋ยวเขาตีกัน
ใช่พวกนี้มันเป็นพวกไอ้แก่กระจอก
เออแกจอกเดี๋ยวก็ตายตายแล้วแก่ตายอ่ะ
ใช่ไอ้แก่พวกแก่กระจอก
ไปไปลูกไปขึ้น เนี่ยถ้าหนูมาช้ากว่านี้มีจะมีลูกชายคนใหม่เอาไหม
ใช่เหรอ
เออ
ยังมีอีกแล้วเหรอ
มีอีกแล้วอะไรล่ะ
ป้ามี ป้ามีน้ำยาที่แบบอะ
ไม่ก็มีมียังไม่มีลูกไงยังไม่มีลูกเป็นของตัวเองอีกอันนึงไง
อ๋อเรียกลูกเป็นอันไปแล้ว
แล้ว <laughs> มีอ่ะมีแค่เราคนเดียวนะรู้ไหม
เฮ้ย รู้สึกดีใจ
แต่หนูไม่ค่อยจะว่างเลย งานรักตัวเนาะ
ใช่ ช่วงนี้หนู ได้สอบได้ที่หนึ่งด้วย
ที่หนึ่งด้วยเหรอวิชาอะไรลูกพละแน่เลยเพศศึกษาชัวร์
ไม่ใช่ เกรดเฉลี่ยหนูนี่ สี่จุดศูนย์ เลยนะ
หมายถึงรวมกันหมดทุกวิชา
รวมกันประมาณ เจ็ดแปด เทอมอะ
หันหน้ามาให้แม่ดูดิ หันหน้ามาให้แม่ดูดิลูก ว่ามันเป็นยังไงอะขิงมา
เนี่ย ดูหน้าหนูดิ
อืมยิ่งโตน้ำมัน <laughs> นายยิ่งเหมือนพ่อเนาะ
หน้าหล่อเหมือนพ่อ
เออเหมือนพ่อเป๊ะเลย
เออเหรอหรืออะไร ไม่มีไม่ลงไปตีอ่ะ
อ๋ออันนั้นเขาตัวจริงครับมีมียังยังไม่ถึงขนาดนั้น
อ๋อ
<laughs> ซอพันอะไรพันข้าวเหนียวแน่เลย
เห็น ลุงเขาบอกว่า ลุงเขาอยากให้พวกเด็กๆมันไปซ้อม
ว่า
ลุงเขาพัก
ยังไงยังไง
นี่ไงไอ้พวกสีแดงเนี่ยเป็นพวกลูกกระจอก
อ๋อ อ๋อ ตึงอะยาจกตึงนะเนี่ย คือก้มไม่ได้เลยอะโดนเลยอะ
อ๋อ
พี่โมเหมือนแม่มาก
จะเข้าไม้เข้ามือเขาบอกมันก็นานอยู่
แล้วหนูผมสีชมพูเหมือนใครอ่ะเองลูกใครนะฮะตกลง
ไม่ไม่มันย้อมย้อมมามีย้อม
ลูกข้างบ้านหรือเปล่าเนี่ย
ย้อมมา
เออเคลียร์เคลียร์อย่าให้รู้นะ
เพราะว่าน้องให้ให้สาวย้อมให้
สาวไหนอีกล่ะฮะ
สาวที่เมกา
โอ
สีผม้คู่ครับผม
อืมไอเด็กนี่มันโตไวนะ
ใช่ เพราะน้องช่วงนี้น้องเปย์สาวด้วย
โอ้ยเป็นสาวด้วย
ใช่
ส่งไปเรียนนะ ใช้ชีวิตแบบอเมริกาเลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้มัน มันเรียนคนเดียวมันเหงาอ่ะเขาตกกลางคืนมันก็รู้สึก แบบเปี่ยวข้างล่าง
หนูเพิ่งจะปหนึ่งเองนะลูก
ไม่ได้ไม่ได้ป้าสอนมาว่า
ป้าสอนว่า
สอนว่าต้องมีสาวเยอะๆ
เพราะป๊าป๊ามีไม่ได้ไงเลยให้ลูกมีใช่ไหมหึ
ตอนนั้นน้องเห็นป้ามีอยู่นะ
โอ้ยสภาพงั้นมาอืมมีคนเดียวก็แบบ ไม่ไหวแล้วอะ
มึงตั้งใจใช่ไหม
ใช่เหรอ
มึงเป็นที่อะไรอ่ะฮะไอ้สมโพธ
เออ
อะไรลุง
เสียงมึงเป็นอะไรเสียงมึงเป็นอะไรก่อน
เอ้ย ไอ้ลุงไอ้ลุงเชี่ย
เฮ้ย เฮ้ยชาบูทำลูกรู้ได้ไงคนนี้เป็นคนรับมรดกต่อจากรู้เลยเนี่ยโอ้
อ้อ
โอ้โหหาคนดีๆหน่อยก็ไม่ได้เหรอ
โหหัวแก้วหัวแหวนเอาแม่ด้วย
ถามจริง
เนี่ยดีสุดแล้ว
ไปเชียร์ป้าเร็วหนูตะโกนเชียร์ป้าเร็วลูก
ไอ้เชี่ยป้าเอ้ย ป้าหนูเชียร์นะ
ชุบเพื่อนบ้างชุบเพื่อนบ้างอย่าต่อยตาย
ไอเด็กเหี้ย
อ้าวไอ้เชี่ยป้า
ไอเด็กเชียร์
นี่ป้ารักหนูแหละนี่ ป้าบอกว่าหนูเด็กน่ารักเขาบอกเมื่อกี้เนี่ย
อืม อ๋อ ใช่ใช่เขาบอกว่าน่ารักเลยอ่ะโคตรน่ารักเลยแปลไทยเป็นไทยอ่ะ
น่ารักเลยนะไอเด็กเชี่ย
อะไรหรอสนับไม่ชุบเลยหนอหึ หึ นี่มีแค่ผู้แข็งแกร่งยืนหนึ่งเท่านั้นคือหนู ดูไว้ซะดูไว้ซะดูไว้ซะหมัดพุ่ง จะควักอะไรตะนุกตะนุกอือหือ นี่ไงแฟนหนู โอ๊ยทำไมเขาไอ้นี่จังวะทำไมหนูส่วนเขาไม่ได้เลยวะไอ้เชี่ยเอ้ย
ระหว่างมาม่ากับไข่ทอดตอนเช้าตื่นกี่โมงดีพี่
โอ้ยเขาจะบินแล้วนะ
ขอบคุณสำหรับสิบบิตครับ
รู้ได้ไหม
อืม ครับ
ตัวซ้อมต่อเหรอ
ไม่ตีสองอะเขาเพลินเลยอะ
เพลินเลยใช่ไหม
เป็นไงเขาตึงอะ
ตึงครับ
อืมคิดถึงจังครับ ตัวฟังเพลงใหม่หรือยัง
เพลงอะไรครับ
เพลงอาหารว่างครับ
เขาแม่งชุบช้าครั้งเดียวมันบ่นชิบหายเลยไอ้พวกเหี้ยเดียวไอ้เหี้ยชาลี
ใช่ใช่ใช่ <laughs> เอามาบ่นให้เขาฟังดัก
รอบรอบอื่นรอบอื่นเขาชุบแม่งหกเจ็ดตัวตายนึงอ่ะ
นี่บอกแล้วทำดีไม่ค่อยเห็นหรอกแต่เห็นแต่ข้อผิดพลาดของคนอื่น
ใช่ปิดทองหลังพระอะไรเงี้ย หมัดเปล่ากันไหมหมัดเปล่ากันไหม
ที่รักฟังเพลงอาหารว่างฟังเพลงอาหารว่างแล้วฟังเพลงอาหารว่าง
เพลงอา
อาหารว่าง
อาหารว่างเหรอของใครอ่ะ
ของไรเฟิล
ผมไม่ได้มีความรักมานาน อืม เธอทำให้ใจฉันมันประมาท
โอ๊ยกอดไม่ได้
ก็มีแค่ความจริงใจมาฝาก
สมเพศเหรอ
อืมเธอช้าก็กลัวจะไม่
สมเพศมาหาหมีเร็ว
โอ้โหน้อง
ไหนว่าสมเพศ
นี่เหรอวะ
เพียงครั้งแรกที่ฉัน
ไปเอาลูกมาถ่ายรูป
โดนของฉันฟังอะไรก็ได้
นานทีจะเจอเอ้ยไม่เจอในเมืองก็ได้
เหมือนจะเข้ามางัดประตูที่ฉันเคยลงก่อน
ล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว
<laughs> ลูกล่วงแล้วปะ
กันไปแต่ฉันจะบอกรักเธอ หัวใจเพิ่งพังยับเยินเธอก็ไม่จำเป็นต้องมาเข้าใจฉันเลย
ไปไหนวะ
นู่นนู่นอยู่ข้างบนตัวสอยลูกลงมาแล้ว
ไม่ใช่นี่
ไม่ได้มีความรักมันนาน
สมเพศอยู่ไหนวะ
เธอทำให้ใจฉันมัน
มันอยู่ไหนวะไอ้สมเพศอ่ะ
ไม่รู้ตัว
นี่ไงไอ้สมเพศเนี่ย
มีแค่ความจริง
หนูอย่าไปตีกับลุงมามาหาหมีกับป๊าแล้ว
เธอช้าก็กลัวจะไม่ได้การ ผมไม่ได้มีความรักมานาน เธอทำให้ใจฉันมันประมาท
เอาโทษทีลูก
ก็มีแค่ความจริงใจมาฝาก
เนี่ยเนี่ยสนับเนี่ยหนูโดนทีเดียว
ไม่ได้ตาย
ใช่
คือมันจะไม่ให้กูลุกเลยไง
ลูกใส่ลูกลงมานึกว่าลูกเป็นอะไรเป็นดาวเป็นดาว
อ้าวสมเทพยังไม่ตายเหรอ
สมเพชยังไม่ตายอีกเหรอ โอ้ยดูเรียกลูกดิ ตัวตัวพูดกับลูกดีๆเด็กมันจำ เข้าใจไหม
ไอ้สมเพศ
ตัว ตัวพูดกับลูกดีๆเด็กมันจำเดี๋ยวมันเอาคำพูดตัวไปใช้กับคนอื่นทำไง
ไม่พูดดูไม่พูดไม่จาด้วยดิ
<laughs> ขำอะ ตัวถ้ามีลูกเอาแบบสมเพศนะโอเคไหม
สภาพเงี้ยเหรอ
เอาแบบนี้ สมเพศจะเอาป้าใหม่ไหมลูก เอาป้าใหม่ไหมลูกหืม
ไม่ได้ยินเสียงมันเลยอะ
นั่นน่ะสิ
ไอ้สมเพศ
งอนตัวแล้วมั้งไม่คุยกับตัว
เรียบร้อยเกมโอเวอร์
ทำไมอะ
คิวไอ้สัตว์คิวยังสะพานพระรามพุทธ
ฮัลโหลได้ยินนะเปล่า
ไปบ้านไปบ้าน
เออได้ยินได้ยิน
เป็นไรอ่ะโอ้เป็นไรอ่ะ
เป็นไรอะลูกหึ
มึงก็เป็นไร
เอ้ยตัวพูดกับลูกมึงกู
โอ้โห ก็นี่อยู่ป๋า
ตัวแม่งไม่รักลูกอ่ะ
มันมันดื้อไง มันดื้อ
ไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อ
ตัวไม่รักลูกอ่ะเขาไม่รักตัวแล้ว
มันไปหาเมียแล้วอ่ะปหนึ่งมันหาเมียแล้ว
นี่เนี่ยเนี่ยสาวย้อมสีผมให้เนี่ยสีชมพู
เขาไม่รักตัวนะถ้าตัวไม่รักลูกเขาอ่ะ
โอ้ยลูกตัว
ก็ลูกป้าแบบนี้ไง
เออ นี่ลูกเรานะถ้าตัวไม่รักลูกเขาก็
อ๋อ
ดูดิ
จะไม่รักตัวแล้ว
หล่อเอาการเหมือนป้าเลยเนี่ย
หล่อเหมือนตัวเลยหน้าเหมือนตัวเลยถอดแบบตัวมาเนี่ยหน้าเหมือนพ่อมันเลย
เฮ้ย นี่ดีไม่เหมือนเอาปากกาวงเลยจุดไหนเหมือนอ่ะ
นี่ประกาวงด้วย
เอาปากกามาวงเลยนะลูกเนาะแต่หนูเอาปากกามาไปเล่นนะ ดูดิคิ้วเคิ้วนี่
ไม่ช่วงนี้มันเป็นช่วงนี้เป็นไอ้แฟชั่น
เขียน ตัวต้องรักลูกคนเล็กให้มากๆแล้วก็เซ็นมรดกให้หมดเลย
แล้วเมื่อไหร่สมเพชจะไปนู่นนะ
ไปไหนอ่ะ
วัดอ่ะ
อ๋อไปไปเดี๋ยวไป
กลับมาแล้วเหรอ
ใช่ใช่ช่วงนี้สอบเสร็จแล้วอะดิ เดี๋ยวว่าจะไปหาพาสาวไปด้วยอะดิ
โอ้ยเอาสาวไปแนะนำด้วยเหรอลูก
ใช่
ชื่อชื่อชื่ออะไรชื่ออะไร
อืมยังไม่ได้หาเลยดิ หาช่วงนี้ไม่ค่อยจะได้ด้วย
แล้วตัวหัวเราะอะไรขนาดนั้นนึกถึงตัวเองตอนสมัยเด็กๆเหรอไลฟ์ไปเป็นสมเพศเลยเหรอ นี่นี่มา
หาหาช่วงนี้งอมอย่างเดียวเลยอะป๋า
ทำไมป้าทำไม
เองอะเหรอ
ใช่
ช่วงนี้งอมไปเองงอมอะไรวะ เองไม่ตั้งใจเรียนวะ
งอม หนังสือทำกันบ้านให้บ่อยๆอยู่นะ
มันทำท่าไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้งอมอะไรอ่ะ
เฮ้ยหน้าเหมือนตัวจังวะพออยู่ใกล้ๆตัวหน้าโคตรเหมือนตัวเลย
เฮ้ย อันนี้ อันนี้หน้ากากอันนี้หน้ากาก
ลูกใคร อ่ะหน้าจริงๆอยู่ไหนลูก เชด
อาจจะหน้าโหลๆหน่อยอ่ะหน้าป้าเนี่ย
หน้าหนูหน้าโหลโหล
เนี่ยโหลๆเลยเนี่ยหน้าเนี้ย หน้าป้าเลยโหลๆเลยเนี่ย
<laughs> หน้าใครวะ
แต่หน้าป้าเองไม่โหลนะหน้าป้าแก่แก่
เนี่ยเหมือนกันเลยจมูกก็โด่งเหมือนกันเลยเนี่ยดูดิ
อืม
ไม่หน้าป้าออกฝรั่งหน้าเองออกอีสาน
ฝรั่งอะไร <laughs> เหมือนใครตัว
เองลูกใครวะ ฮะเองลูกแม่ไหนวะ
ลูกป้าเลย
แม่ไหน
เฮ้ย ไม่
ไอตัว
ไม่ใช่เห็น
หืมมันมีลูกหลายคนมาไหลแม่ใช่ไหม
หน้า ไม่ ไม่ใช่หน้าไม่เหมือน
หืมคนนี้แม่นี้คนนี้แม่นี้ใช่ไหมนี่มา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 นี่
ไม่ หน้าน้องหน้าน้องเหมือนคนแถว แอล เอ
ร้อยเอ็ด
เฮ้ยลอสแอนเจลิสสิป้า
ลงมามอบลงมามอบไม่ต้องปั๊มไม่ต้องปั๊ม
อุ้ย
เป็นไงอ่ะ นี่นี่แค่สั่งสอน
แม่ไหนเหรอ หึ มันแม่ไหนงั้นเหรอ เมื่อก่อนเป็นของใครไม่รู้แต่ตอนนี้เป็นของรู้อย่ามาเก่งโอเคปะ
เขาพูดผิดเขาบอกจะบอกลูกพ่อไหน
โอ้
เพราะหน้าไม่เหมือนเขา
เหมือน
แล้วตัวจะว่าเขาไอ้นี่ใช่ไหมว่าเจ้าชู้เหรอ
เหมือนกันเลย อ่าพูดอะไรก็โดนนะ
เวแท้
น้องไม่เกี่ยวนะน้องไม่เกี่ยวป้าทำตัวเองเองอ่ะเออ
หึ จะโทษใคร มันจะโทษใครลูกไม่เหมือนเราตรงไหนหึ
ใช่
ตัวจะไม่รับผิดชอบใช่ไหม
เขาพูดผิดเหมือนเหมือนเหมือน
เหมือนเลยเนี่ยนิสัยก็เหมือนกัน แถมหล่อเหมือนกันด้วย
ตัว คือตั้งใจทำมาอย่างดีแล้ว
ไม่เหมือนนิสัยไม่เหมือน
ไม่ไม่แต่แต่ว่าน้องหล่อกว่าเยอะ
ทำไมตัว ตัวอะไรแล้วความรับผิดชอบแบบนี้อะ
เออตั้งใจอยู่แล้วงัดอย่างดีเลยอ่ะ
ไม่ต้องพูดเลยนะ
แล้วตัวไม่ซ้อมแล้วเหรอ
เออตอนนี้ก็น่าจะซ้อมกันแล้วกันนะ
หึ
หนูแบบตึงละ
ซ้อม เฮ้ย
ลองกดปั๊มเพนดิ
ว่าไป
ไป
เย้เย้ เย้โอ้
<laughs> ที่รักที่รักเขาขำเกินที่รักขำเกินครับอันนี้จริง
ไอ้สมเพศมันขำอ่ะ สมเพศมันขำนี่
ไม่ไม่เปล่ามีดติดติดตีนหรือเปล่า มันคือแผนหรือเปล่า
สมเพช
เฮ้ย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 
อันนี้ไม่น่าใช่ นี่ทำให้ดูนั่งน้อง
อุตส่าห์จะโชว์ตึง เออเขาอีกเขาอีกเขาอีกเขาขอด้วย เย้สมเป็นนี้ก็เก่งก็ตึงเหมือนป้ามันเลยนะ
เก่งเก่งไอ้นี่เก่งเก่งมันเรียนขยันขยันขยันเรียนไอ้เนี่ย
เอ้าเอ้า
ขยันน้องน้องได้
ถ้าไม่ติด
น้องได้เกรดเอทุกวิชากันเลย
ถ้าไม่ ถ้ามันไม่ยิงอะนะ
เย็ดเย็ด
<laughs> ขำว่ะ <coughs> หนูอุตส่าห์ตั้งใจแล้วนะ แบบอุตส่าห์แบบตึงตึงตึง ตึงตึงตึง
ไป เขาจะบินแล้วนะตัว พรุ่งนี้พรุ่งนี้มีงานเช้าด้วย
อืม อืม ขาก็ได้ไม่งงไงก็ได้
ครับ ไม่งอแงอะไรเจอกันแล้ว
โอเคน้องโอเคน้องไม่ดูน้องไม่ดูจัดกันสักดอกได้ปะ
ไม่ได้จัดไม่มีให้จัด
อะไร ป้ายังแก่แล้วยกสองไม่ไหวแล้วลูก
อ๋อยกแรกยกแรกก็ประมาณสองนาที
ใช่ใช่ใช่
นาทีสองนาทีนี่แหละดูทรงแล้ว
อักดีนะสมเพศ
บ๊ายบายตัว
เราจะบินยัง
เดี๋ยวคิวต่อไปเชิญเลยค่ะเดี๋ยวคิวต่อไปโอเคแป๊บนึงแฟนกำลังไปนอน
เอาแล้ว
แฟนกำลังไปนอน
เนี่ยชอบใช้ความรุนแรงกัน
อืม
ความรุนแรงเขาใช้แค่เฉพาะบนเตียงเท่านั้นพอ
อะไรเหรอ ไม่ได้ยินด้วยเหรอโทษทีโทษทีที โอ้ตัว
อย่าทำนี่ถีบนี่สักทีกระโดดไม่
พอลูกเขาเล่นกันน่ารักเนาะ
มา
ตลกว่าพี่หมีพี่หมีอันนี้หลานเรานะ พี่หมีรู้ปะ อันนี้เป็นหลานเรานะรู้ปะเนี่ย
มีป้าตายแล้ว
เดี๋ยวใช้คำว่าหลานเหรอจ๊ะเอาก็เป็นลูกอาฮิรุก็เป็นหลานแชทไง
มี
โอ้ยอะไรลูก
ป้าตายแล้ว
สภาพ หลานเราไง
ไปก่อนไม่ไหวแล้ว
บ๊ายบายตัวไปนอนได้แล้วไป
แล้วตัวบ๊ายบาย
น่ารักไหมเพลงที่เขาส่งให้
น่ารักครับเดี๋ยวไปฟังอีกรอบหนึ่ง
โอเคครับ
อืมวันนี้นะ
บ๊ายบายครับ
นะ
ครับ
Sound resumed. Channel switched.
ใครวะ
Microphone activated.
อันดีอ่ะ